ไว้ทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรสักอย่างวันนี้เราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความหมายบทเรียนสอน
กล่าวสวัสดีทุกคนนะที่นี่นะครับผมอยู่ผมนายต้นเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาแจกโค้ดที่มีตัวนี้แจกนั่นเองคือโกคูแบ็กโรซี่นั่นเองทุกคนนะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นโรซี่นะครับเป็นโกคูโรซี่นะครับก็สามารถใส่โค้ดกันได้มันเป็นตัวฟรีนะครับทุกคนครับเป็นตัวฟรีที่ใช้ได้ดีมากสามารถใส่ออไปด้วยมั้งนะครับผมจะไม่ผิดนะโอเคโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันก่อนเลยดีกว่าทุกคนนะครับผมมาตรงโค้ดตรงนี้นะครับผมก็โค้ดนะครับผมจะเป็นที่มีชื่อว่า หนึ่งร้อย เค นะครับผม sub แล้วก็ เอ็น เอ วี อี วี วาย เอ็กซ์ Flame นะครับจะได้เป็นโกคูแบ็ก เอส สาม มานะครับทุกคนครับผมใช่แล้วเป็นของ rare นะครับเป็นของใส่โค้ดเนาะก็รีบใส่ก่อนที่หมดอายุด้วยทุกคนนะครับผมเป็นตัวฟรีที่ใช้ได้ดีมากนั่นเองทุกคนนะครับผมใช่ก็ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันก่อนเลยดีกว่าว่ามันดีขนาดไหนกันเชียวทุกคนนะครับผม <laughs> ด่านด่านก็จะไม่เอาด่านของเมื่อวานแล้วนะเอาด่านวันนี้นี่แหละดีสุดแล้วนะครับผมเออไม่ไหวแล้วกันนะครับด่านเมื่อวานโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ตังค์มาอยู่ที่พอสมควรแล้วนะครับเมื่อกี้เด้งไปรอบนึงรู้สึกว่าเจ็บใจเหลือเกินนะครับโอเคไม่เป็นไรเรามาวางโกคูแบ็กโรเซ่กันเลยดีกว่าทุกคนนะครับผมเป็นวางแอร์เนาะเอาวางพื้นดีกว่าเอาเป็นวางพื้นนั่นเองทุกคนนะครับโกคูเอ่อวางไงดีวางงี้นะผมว่าโกคูประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับผมใช่โอ้โหท่ามัน เชี่ย นี่นี่ปรับไม่เฟเท่าไหร่อ่ะโอ้สูงแล้วนะครับผม โหท่ามันโคตรจัดอะทุกคนนะครับผมโอ้โหตีแค่สี่วินะครับพลังโจมตีร้อยหนึ่งเลยนะครับถือว่าโคตรดีสำหรับมือใหม่นะมันเป็นของฟรีไงก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเป็นโกคูแบ็กโรเซ่หกดาวใช่ไหมหกดาวห้าดาวนี่แหละโอเคครับตีประมาณนี้ทุกคนมันจะตีแบบเหมือนเอ่อลำแสงลำแสงหาทุกอย่างนะครับจำไม่ได้ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราอัพขั้นกันเลยดีกว่าทุกคนนะครับขั้นแรกนะครับถ้าเราอัพไปใช่ไหมเราจะเสียห้าร้อยบาทแล้วก็บวกระยะมาห้ากับพลังโจมตีห้าสิบนั่นเองทุกคนไปอัพไปเลยนะครับผมตุ๊บ โอเค อุ้ยวงก็เยอะวงก็ใหญ่อยู่นะโอเคใช้ได้อยู่ ก็ยังตีแบบเดิมอยู่ทุกคนนะครับผมแต่ตอนนี้มันจะบวกที่ห้าร้อยหกร้อยห้าสิบเว้ยแล้วก็ได้ระยะมาเหมือนเดิมนะครับได้ทุกอย่างมาเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ damage อยู่ที่ร้อยห้าสิบนะ damage อยู่ที่ร้อยห้าสิบอืมตีเป็นเคโคนเอวีมันก็ดีนะเนี่ยเออโอเคมาอัพต่อชี้ไม่โคตรเฟี้ยวเอ้ยโดนอัพต่อแล้วครับผมเออมันก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่วะถ้า เฮ้ยมันมันยิงไม่ได้นู้น ไม่เคยดูต่อไปบวกระยะสิบห้านะครับผมบวกพลังโจมตีสองร้อยแล้วก็เป็น Awakening นั่นเองทุกคนนะครับได้เวลา Awakening มันแล้วทุกคนกดไปเลยเจ็ดร้อยจะอ๋อ Awakening แล้วท้าเปลี่ยนวะ เฮ้ย โอ้ท้าเปลี่ยนอ๋อ โอ้เชี่ยมันยังเถื่อน โอ้โหมันโอ้ดูคนดิมันเป็นคนเอวีตีแบบเถื่อนมากทุกคนนะผมโอ้ โต แต่ damage มันดูน้อยนะทุกคนเนาะ damage มันแค่ประมาณสี่ร้อยเองทุกคนนะถ้ามันอย่างเท่มันตีเอไม่ได้นะโอ้เอมันบินไปแล้วนะโอเคมาครับขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับบวกยามาที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นั่นเองแล้วก็บวกแล้วก็บวกสี่ร้อยโจมตีนั่นเองทุกคนแล้วจะไปบวกศูนย์บอกทำไมวะเนี่ยโอเคก็เอาไปเลยนะครับผมปุ๊บ นะเราเอาเอาไปแล้วนะครับผมตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนะครับระยะห้าสิบหกนะแล้วก็ตีสี่วิเหมือนเดิมนะครับทุกคนยังตีเอไม่ได้อยู่นะโอ้โหแย่งเลย ตุ้ม ท่าแม่งยังเดือดอะทุกคนคือมันอารมณ์เหมือนฟิเซอร์อะแต่มันไม่ใช่นะครับบวกระยะ หนึ่งจุดห้า นั่นเองทุกคนแล้วก็บวกพลังโจมตีห้าร้อยนะครับแล้วก็บวกเป็นโกดนะครับบวกโกดเข้ามาโอเคเราลองมาโกดกันดูทุกคนนะครับผมไปอืมเจ็ดร้อยยี่สิบตึ๊บ กดแล้วดูที่ท่าเปลี่ยนไหม เฮ้ย ท่าเปลี่ยนฮัลโหลเฮ้ยเท่าเท่ เฮ้ยเท่าเท่ทุกคนโอ้โห damage ตอนนี้อยู่พันสามทุกคน damage อยู่พันสามนะยังอัพได้อีกหลายขั้นเลยนะเนี่ย damage damage ก็ damage แม่งน้อยอ่ะเออถ้า damage มันเยอะกว่านี้นะมันจะน่าจะเท่กว่านี้นะครับผมแบบหลายเท่าเลย damage มันน้อยแล้วด้านหลังกูคืออะไรนะด้านหลังด้านหลังคืออะไรเมื่อกี้มันคืออะไรด้านหลังมันมันมันโอ้มันมันดึงไปไหนนะ มันมันดึงไปไหน โอ้ดึงไปไหนก็ไม่รู้ มาเดี๋ยวเราอัพอีกขั้นกันดีกว่ายัง ที เอ ไม่ได้นะเนี่ยอัพอีกขั้นตึ๊บอัพไปเรียบร้อยทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ตีอยู่ที่พันเก้านั่นเองทุกคนครับพันเก้าแล้วก็ระยะหกสิบนะครับตรงตีสี่วีนั่นเองโหโหมันโคตรเถื่อนนะครับผมหลังก็ยังเหมือนเดิม โอเคทุกคนมาอีกต่อมาครับผมเจ็ดร้อยแปดสิบนะครับผมแล้วก็บวกระยะมาอยู่ที่ห้าแล้วก็บวกพลังโจมตีนะครับผมแปดร้อยแล้วก็เป็นอะไรเนี่ยชาร์จอังจริงอะไรสักอย่างนะครับผมก็ประมาณนั้นเออก็กดอัพไปเลยปึ๊บ น่าจะเปลี่ยนท่าใช่ไหมทุกคน เปลี่ยนท่ายัง โอ้เปลี่ยนท่าแล้ว เฮ้ย โอ้โหท่ามันเถื่อนนะแต่มันตีบินไม่ได้ท่าแม่งยังเถื่อนดูบินแม่งลอยเต็มเลยโดน <laughs> โอเคระวังจีนอตการบินหน่อยแล้วกันนะครับผมผมหลุดเนาะโอเคโดนมาพร้อมละก็จีนอตมันจะโดนไหมเนี่ยไม่น่าโดนใช่ไหมไม่น่าโดนโอเคก็โอ้โหยังเดือดด้วยนะครับ skill มันสีแดงนะครับเออก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมตัวมันก็เป็นตัวฟรีนะแบบใส่โค้ดก็ได้เลยทุกคนโอเคต่อมานะครับผมอัพขั้นนะครับบวก หกจุดห้า ระยะแล้วก็บวกพลังโจมตีนะครับ พันสี่ร้อย นั่นเองทุกคนกดอัพไปเลยทุกคนปุ๊บตอนนี้นะครับอัพเต็มแล้วพลังโจมตีอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะแล้วระยะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะแล้วก็สี่วิในการโจมตีนะครับผมก็ประมาณนั้นตอนนี้มันลบล่างโอ้มันถอดเสื้อแล้วด้วยมันถอดเสื้อแล้ว ถอดเสื้อแล้วถอดเสื้อแล้วมันโอ้โหเชี่ยเรามาดูขั้นกันของมันดีกว่าทุกคนถ้าขั้นไหนที่ไม่ถอดเสื้อนะครับผมอัพไปอัพไปยังไม่ถอดยังไม่ถอดยังไม่ถอด อ่ะอัพไปอัพไป ดันไม่ถอดเสื้อใช้ได้ <laughs> ไม่ถอดเสื้อเฉยฮัลโหล อะไรอะ ฮะ ไม่ถอดเสื้อทุกคนแย่งเลยโอเคทุกคนนะครับโกคูโรเซ่ได้ประมาณนี้นะครับโจมตีอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย นะเห็นเหมือนว่าเขาจะใส่ออฟได้นะครับไม่รู้ว่าจะใส่ออฟเป็นของอะไรน่าจะเป็นโกคูโรเซ่ป่ะอันเก่านะครับผมใช่ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็เป็นของแบ็คพิงค์นะเดี๋ยวผมลองไปซื้อมาใส่ดูนะครับผมถ้าเกิดใน stream นะใครเห็นก็ไปดูใน stream ได้นั่นเองทุกคนนะครับผมใช่โอเคทุกคนนะครับคลิปก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับทุกคนครับผมก็เอ่อมันน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่ามันรีวิวแค่ตัวเดียวนะครับผมผมนะครับคิดว่าดีไหมถ้าเกิดผู้เล่นใหม่นะครับผมคิดว่ามันน่าจะดีมากๆเลยนั่นเองทุกคนแต่ว่ามันสำหรับผู้เล่นเก่ามันก็ไม่เท่าไหร่ครับแค่มันเป็นตัวเก็บนะอ่าก็ใช้ได้นะครับผู้เล่นใหม่ก็ใช้ได้บอกเลยว่ามันดีสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆเลยทุกคนนะครับผมฟรีก็ฟรีนะครับตีก็แรงด้วยทุกคนตีเร็วด้วยทุกคนนะครับผมอ่าเนี่ยดูดิตีเนี่ยตายละโอ้โหเร็วก็เร็วก็เร็วนะครับแรงก็แรงนะประมาณนี้โอเคก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับตัวนี้ถือว่าใช้ได้เยี่ยมเลยนั่นเองคลิปนะครับน่าจะมีประมาณแค่นี้นะครับก็ฝากกันกดไลค์ subscribe ด้วยทุกคนคนไหนที่ไม่ได้กดแล้วก็ อย่าลืมคลิกติดตามนะฮะยิดเคไปละ